กล่าวสวัสดีครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับผมมาในเกมที่มีชื่อว่า Soul Knight กันอีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ผมจะไปตะลุยด่าน ใหม่นะครับผมบอกเลยว่าด่านเนี้ยผมไม่เคยที่จะ ลองเล่นเลยครับพอดีแบบเพิ่งอัปเดตเกมมานะครับก็ คือเข้ามาเล่นเลยนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวไหนไปเล่นดีนะครับ ตัวไหนดีอ่ะ เอาตัว ไหนดีเอ่ย ไหน เอาตัวนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวตัวไปเล่นนะครับผม โอเคนะครับเอาตัวนี้ครับ ต้องใช้500ใช่ไหมโอเคเข้าไปนะครับ ถือว่าไม่แพงมากนะครับผม โอเค ไม่รู้ต้องทิ้งอาวุธหรือเปล่านะครับหรือต้องคาอาวุธไปด้วยนะด่านใหม่เห็นว่า มันอัปเดตเป็นยาเลยสวยๆนะครับผม นึกถึงตอนที่ก่อนนะที่แบบผมชอบทำเล่นด่านนั้นมากอะแต่ยังเล่นไม่ถึงพันนะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้เข้ามานะครับผมโอเค ข้าอยู่ในสมรภูมิอะไรเนี่ย ข้าอยู่ในสมรภูมิตอนนี้หรือไม่ ข้าเดินโอเคกลับมาใช่ไหม โอเคนะครับผม นักบวชศาลเจ้า เอเลี่ยนอะไรเนี่ยเอเลี่ยนควบคุมหลายกลุ่ม และเผ่าในทวีปและทำให้พวกเขาเป็นนักรบเราจะปล่อยให้ศิลาวิเศษถูกแย่งไปไม่ได้เด็ดขาดโอเคนะครับ เพราะข้าได้กลับมาในอดีตข้าจำเป็นต้องเขียนประวัติศาสตร์ใหม่นะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคไปนะครับผม เขาเปิดเสียงหน่อยได้ไหมเปิดเสียงนิดนึงนะ โอเคเสียงเหมือนเดิมนะครับผม มันจะเล่นยากขึ้นหรือเปล่าวะเล่นง่ายขึ้น โอ้ ไปตายเถอะซาร่า โอเคครับ การโจมตีหยุดอะไรหยุดลงแล้วเราสำหรับตอนนี้โอเคนะครับผม เราทำอะไรครับถ้าหยุดแล้วก็ เดี๋ยวไอ้เหี้ยตัวเราบอกเป็นอันนี้เฉย เราบอกวันนี้เราบอก เฮ้ย จะไม่ได้ด้วยเวย สวยละอย่าบอกนะมึงระเบิดตัวเอง ว่าละ โอเค โอ้โอเคครับ โอเคประมาณว่าทั้งหมดทิ้งเราไปแล้วโอเคกดทางขวานะครับกดทำไม สามารถวาร์ปไปได้ใช่ไหม โอ้รักษาตัวก่อน โอเคครับ โอ้โหนานจังนะครับ เราสามารถกดวาร์ปไปด้วยนะ วาร์ปไปที่ตรงกลางก็ได้นะครับ เราไม่ต้องเดินนะโอ้ก็ได้นะ monster จะปรากฏอีก2วินะครับไป ครับ wave ที่1นะครับผม ทำป้อมเลย เหมือนเดิมครับเหมือนอันแรกนะครับผม ผ่าน wave แรก นั่นคือกล้อง นะครับเราก็ต้องวาร์ปไปใช่ไหม วาร์ปไม่ได้เลยโอ้โหต้องเดินไปอีก ไหนคืออะไร โอ้ต้อง ฆ่า monster เสร็จก่อนแล้วก็ถึงจะชำระล้างมอนพวกนี้ได้ไอ้ถึงจะ ช่วยฮีโร่ที่อยู่ในไม่ใช่ฮีโร่ดิ NPC ที่อยู่ในนี้ได้ก่อน โอเคนะครับ โอเคดาบวุฒมาครับ โอเค ขอบคุณพระเจ้าในที่สุดก็มีคนมาช่วยข้าแล้วพวกเอเลี่ยนนะสยองสุดๆไปเลย ข้าต้องรีบไปสนับสนุนที่ศาลเจ้าโอ้ใช่แล้วข้ามีเหรียญเอเลี่ยนให้นายโอเควัตถุดิบพิเศษที่สกัดจากเหรียญเหล่านี้ สามารถเปิดใช้ งานป้อมปราการที่ข้าสร้างได้โอเค ถ้านายรวบรวมได้เพิ่มเติม โปรดมาหาข้าที่ห้องด้านหลัง ป้อมปราการจะช่วย ผ่อนแรงนายได้โอเคนะครับเหมือนช่วยเหลือนะครับ โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ ก็ซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่เท่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอ้โอเคนะผม ก็ถือว่าอัปเดตใหม่มีบอกหมดเลยนะเนี่ยมีเรื่องบอกทางขวาไอ้ทางซ้ายดิ นี่นะครับ อ๋อไม่ต้องแตะได้เพื่อเริ่มเวฟ ป้อมปืน นึกถึงสมัยก่อนที่แบบว่าผมชอบเอาตัวแรกไปทำบั๊กปั๊มอาวุธนะครับ ง่ายดีเนาะ ครับ มันโหเดิน คือต้องเดินไปเคลียร์บอสทุกครั้งเลยเนี่ยมันไอเคลียร์มอนทุกครั้งเลย ด้วยไง มันก็เริ่ม กว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆเนี่ย โอเคนะครับอุ้ยแต่มัน drop นะครับแบบพวก sniper เนี่ยครับพยายามถ้าเกิดเล่นนะ ถ้าเกิดสมัยก่อนถ้าเป็นด่านนี้นะก็ต้องหาพวกปืนไอ้ปืนประเภทพวก stun พวกติดน้ำแข็งอะไรพวกนี้ครับผมชอบใช้มากนะพวกสายฟ้า นะครับโอ้โห โอเคเยอะมากครับ โอ้โหเดี๋ยว มานาหมดอะ สวยละ เดี๋ยวก่อนนะครับปึ๊บโอ้โหสวยละ มาดิ แต่มอนเยอะจังอะเคลียร์กันจะเสร็จแล้วเนี่ย โอเคเราไปซื้อของตรงนี้ก่อนนะ มีอะไรบ้างอะมี ผู้คุมสภาพอากาศคืออะไรอะ เยอะนะแต่ขอซื้อแบบ เออ ตังค์ไม่พอว่ะ ไปกลับไปที่เดิมของเราดีกว่านะครับผม โอ้โหคือเป็นป้อมเงี้ยเหรอ โอเคเข้าใจละ ก็ไม่ได้อ๋อก็ คือเราต้องไปหาพวกกระสุนไปเคลียร์อย่างนี้ใช่ไหม ค่าประสบการณ์เต็มทำไงวะ ต้องกลับนี่เหรอใช่ปะ แล้วก็ไปหาอ๋อคือเลือกบัฟนะครับ ผมขอเป็น เนี่ยกันนะครับผม โอเคเข้าใจละ มาพี่นุ่น รู้สึกว่ามันแมปมันก็ใหญ่ขึ้นนะครับผมไม่สามารถจะเล่นจบได้ง่ายๆแน่เลยในคลิปนี้นะครับผม มา โอ้เดี๋ยวสวยแล้วเอ้ยแต่ถอยได้นะโอ้ยถอยได้ก็ตามได้ปะ เล่นเรียงไม่ได้เว้ย เล่นได้เรื่อยเนี่ย ไอ้สีทองคืออะไรวะ โอเคนะครับ ยิงไปเรื่อยแล้วกัน โอ้ ไปนะครับไปซื้อของกันต่อ ซื้อนี่ก่อนนะ ไป เริ่มไปเลยดีกว่านะ มันก็ไม่ได้ยากนะถ้าเกิดเราเล่นเป็นนะเอาโกง ระเบิดนะเนี่ย เคลียร์ก่อน โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะได้ประมาณนี้นะมั้ง ใช่ไหม โอเคครับผมขอตัดคลิปแล้วผมจะไปเรื่อยนะ ครับผมตอนนี้ผมเล่นสักพักผมได้เจอพ่อค้านะครับผมก็พ่อค้าก็ได้บอกว่าน่าจะเอาเงินจำนวนที่เงินสีทองครับผมไปซื้อพวก potion พวกนี้มั้ง ถึงนะครับ โอเคนะผม อุ้ยเพิ่งรู้นี่ เราสามารถทำอะไรได้ปะตรงเนี้ย โอ้โหคือคลังสินค้านี่ไม่รู้เลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดใครรู้ก็จะบอกผมด้วยนะ น่าตีบวกปะเพิ่ม โอ้โหดูปะประมาณนี้แหละมั้ง นะครับผมโอเคนะ ผมขอเล่นต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ